สวัสดีค่ะ ชื่อบุษบาธัญลักษณ์ค่ะปัจจุบันมีสวนอยู่ตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จันทบุรี ดูแลทุเรียนประมาณ1,000 ต้นค่ะทำมา 15-16 ปีแล้วค่ะ ก็ทุเรียนที่อายุมากสุดก็ 45 ปีแล้วค่ะ นะจากที่ว่าพ่อแม่ทำสวนแบบระบบรุ่นเก่าเราก็ปรับเปลี่ยนเป็นสมัยใหม่ เช่นการแต่งลูกการแต่งกิ่ง หรือการใช้ปุ๋ยใช้ยาเงี้ยเราก็ปรับเปลี่ยนใหม่หมด ก็ใช้วิธีเรียนรู้จากพี่สาว แล้วก็จากเพื่อนๆแล้วก็ไปอบรมวิชาการมีสัมมนาเกี่ยวกับเกษตร หรือการใช้ยาอะไรบ้างเงี้ยค่ะถามว่ายากไหมจะบอกว่าทุกปีเนี่ยมันมีปัจจัยต่างๆ มากมายเลยที่ทำคือมันต้องเรียนรู้ตลอดดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องหนึ่งเวลาของการขายเรื่องของการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลายอย่างต้องก็ทุกอย่างต้องค่อยปรับเปลี่ยนเรียนรู้ไปเรื่อย มันก็ไม่มีอะไรยากนะถ้ามีความพยายามก็ค่อยๆเรียนรู้ถ้ามีปัญหาก็ถามความคิดของพี่คือถ้าต้นทุเรียนสมบูรณ์เนี่ย ยังไงคิดว่าต้องออกแน่นอน แต่เราก็ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาคือเป็นตัว เส้นการสะสมอาหารนี้เนาะว่าอากาศแบบนี้อย่างนี้การใช้ยาแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรคแมลงก็สำคัญที่นี่คือเน้นป้องกันไม่ได้เน้นลงเราพ่นใบทุกครั้งเนี่ยเราต้องพ่นยาทุกครั้ง หรือการพ่นลูกก็ต้องใช้ยาดูดซึมกับยาน็อกควบคู่กันทุกครั้งทุก 10-15 วัน ถ้าพ่นใบก็คือใบ1ชุดก็จะพ่น2ครั้งคือช่วงแตกใบอ่อนกับช่วงเพสลาถ้าพูดถึงการระบาดมันจะมีแค่ประมาณช่วงใบติดอะจะแค่เริ่มนิดๆเลยหรือไม่ก็ฝนตกติดต่อกัน7วันเนี่ยแต่สมมติจะเน้นป้องกันระบาด ไม่เคยว่าระบาดแล้วพ่นส่วนมากทุเรียนถ้าปกติเราพ่นยาทุก 10-15 วันอยู่แล้วใช่ไหมก็อย่างช่วงการแต่งลูกลูกเล็กเช่นลูกเท่าไข่อะไรเงี้ยแล้วเจอคือสอยทิ้งทันทีเลยคือมันอะไรอะมันแย่งปุ๋ยแย่งอาหารลูกดีๆลูกอื่นแต่แทนที่เขาจะได้โตเต็มที่ต้องมาเลี้ยงลูกเป็นหนอนแล้วราคาถ้าเกิดเราไว้จนทั้งขายได้ราคามันต่างกันคนละครึ่งเลยอะปัจจุบันที่ใช้นะก็มีหลายตัวก็มีใช้ Ampel ใช้ The Next Lambda ใช้สลับกันก็สามารถใช้ยาน็อกกับยาดูดซึม ก็ The Next ใช้ 50 ต่อน้ำ200 ลิตรค่ะ Ampel ก็เหมือนกันค่ะใช้ 50 ต่อน้ำ200 ลิตร มันก็จะมียาตัวอื่นด้วยเช่นมีไซเปอร์ก็ Ampel ก็ฆ่าพี่หอยเพชรแป้งได้ด้วยเนาะส่วน The Next ก็คิดว่าน่าจะเจ๋งเรื่องหนอนนะเราจะต้องดูถ้าเกิดปีหน้าฝนชุกแล้วถ้าเกิดเราใช้อยู่ แล้วหนอนมันยังน้อยก็แปลว่า คิดว่าน่าจะโอเค